ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับอาจารย์ด้าย Channel นะครับ นี่ครับ สิพามากินข้าวเที่ยงนะครับเนาะ ป่นปลาทูนะครับ ป่นปลาทู แล้วก็ผักก็มี ผักถั่วพูนะครับ บักแตง บักถั่วนะครับ ป่นครับ เฮ็ดมาแต่ห้องนะครับเนาะ ห่อข้าวมากินโรงงานนะครับ ของหวานครับ ตบท้ายด้วยบักเขียบครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเจ้าครับ มื้อนี้ข้าวเจ้า ช้อนซดเลย คำแรกแหกหมานพี่น้อง ยิ้มขึ้นจักหน่อยแล้วมื้อนี้ เพิ่นว่าพายุเข้าว่าซั่น ป่นปลาทูกับข้าวเจ้า แซ่บตั๊วล่ะพี่น้อง ครับ บักเขียบเด้อบัดนี้พี่น้อง บักเขียบหนังครับ ลองเบิ่ง คือบักเขียบบ้านเฮาบ่ ครับผม คำใหญ่ๆ อ่ะ น้อง ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็อิ่มหนำสำราญครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ